เจาะหัวสักลายก็ไม่เรียนแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ไปเจาะหัวมันทำไมอ่ะ
มีพี่สามคนเลยพี่
มีสองอย่างในชีวิตเนาะ
อะไรครับ
เดินชนกับถอยหลัง เลือกเอา
เอาใหม่ดิ
เดินชนกับถอยหลังเลือกเอา
กูหยุด
แต่ตั้งแต่เกิดมาชนตลอด
ไม่ไป
เจ็บก็เจ็บ เจ็บมาบ่อย
เจ็บไปเยอะ
ถ้าถ้าไม่เจ็บ มีคนพูดมาว่า ถ้าไม่มีแบบแผลก็ไม่มีประสบการณ์ มึงไปดีแล้วเชื่อพี่ อนาคตทีมชาตินี่กวินก็กวินเถอะบินได้มึงเจอหมีบินได้รู้เรื่อง
ขอให้ต้นโชคดีครับติดทีมชาติ ครับเรื่อยๆ
โอ้โห พี่ชอบพี่ชอบชอบหลังอ่ะไอ้รวยๆพี่ชอบหลัง
ก็ดีใจกับน้องด้วยนะคะ ก็น้องจะเจออะไรดีๆอีกเยอะรออยู่ข้างหน้าสู้
ครับผมครับ เออนี่ครับนี่คือ เอาคนที่มาใหม่ครับ
นี่โซ่หรืออะไรโซ่
รวมกันเลย
มัดรวมเลย
มัดรวมมัด
รวมกันต้องรวมกัน
โอเคก็ไม่มีอะไรมากครับถึงแม้จะเพิ่งรู้จักกันนะแต่โอเค ตอนนี้เราก็ไปในในจุดจุดนึงแล้วนะครับก็ ไม่ไม่มีอะไรมากนะขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งถ้าวันไหนถ้าเราเหนื่อยเราท้อก็ให้นึกถึงบรรยากาศดีๆอย่างนี้ไว้แล้วจะเป็นกำลังใจให้ตลอดครับผม
ครับขอบคุณครับ
พูดดีวันนี้
เอาผมคุยหมด
เฮ้ยได้ได้ไปพรได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะดีเลยทำตัวก็ดี
มาเลยจะอ้วกอ่ะ
อ๋อนายช่วย
อ่าเช็ดชู่แล้วอ่าเช็ดชู่
เช็ดเช็ดก้น
อ่าเช็ดชู่แล้ว
ไฟไหลไม่ใช่แล้ว
นี่เหรออ่านแล้ว
เรื่อง
อ่ะคนต่อไป
เรื่องเรื่อง เรื่องเรื่องเรื่องอะไร
ถึงสุดยอดไปบ่อยครับ ไปให้ถึงพี่ จะร้องไห้ ตาไหล จุดสุดยอดเป็นไงวะ ในชีวิตไงไปถึงสุดยอดได้
อ๋อพี่รู้ พี่รู้จุดสุดยอดของผมแล้วพี่รู้แล้ว
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรกันเนี่ยคู่เนี้ย
อันนี้กูรัก
ไม่ครั้งครั้งเดียวนะครั้งเดียวนะ
เอาด้วย
ก็ เรื่องวันเกิดก็ให้ ให้น้องมีความสุขนะ แล้วก็เรื่องที่จะย้ายทีมก็เป็นเส้นทางของฟุตบอลแล้วก็มันเป็นที่ที่ดีกว่าอยู่แล้วก็อยากให้ต้นตั้งใจอยากให้ต้นตั้งใจเหมือนสี่ปีที่ผ่านมา และมันจะได้ผลที่ดีกว่าแน่นอน
ตอนเนี้ยต้องพี่ละ
เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วอย่าอย่ามาจูบปากกันตรงนี้ดิ
เอาไม่เอา ครับผมมากครับผมมา
ไปไปเยอะด้วยต้องอัด
ปวดท้ายยกคุยไม่ได้ คุยไม่ได้
มีดึงสโตกดึงสโตก
ไม่คุยพีเอ็ม เดี๋ยวโทรมา
อย่าคุยมันคุยเลยไม่ไหว
พูดเองก็มา
แมว โอเควันนี้ birthday ต้นที่หกกันยา